ว่าฉันจะทำเธอในใจ
ขอเสียงดังๆต้อนรับพี่เจฟ ซาเตอร์
สวัสดีครับ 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 เยอะเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห พี่มานี่เสียงกรี๊ดดังกว่า LYKN ครับผม
โอ้ย
ครับผม
ตื่นเต้นมากเลยครับผม
พี่ยังตื่นเต้นอีกเหรอครับผมโหขึ้นอิมแพคมามี
เพราะ
Concert ตัวเองที่
ได้ข่าวว่าที่นี่เป็นบ้านพี่แล้วจริงหรือเปล่า
ใช่ครับก็นี่คือนอนอยู่นี่เลยนะครับก็คือลุกขึ้นมาแล้วก็มาเล่นได้เลย
<laughs>
นี่ไงก็สวัสดีครับผม Jeff Satur นะครับ
เซอร์ไพรส์ไหมครับ
เห็นอยู่ข้างหน้าบอกก็ก็นิดนึง
ก็มีบ้างอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับ
โอ้ต้องบอกเลยว่าที่เราแบบต้องขอเชิญพี่เจฟมาเลยเนี่ยเพราะว่าจริงๆพวกเราเนี่ยชื่นชอบเพลงพี่เจฟมาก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 ๆมาแสนนานแล้วครับผม
ก็ ครับผมแสนนาน
จริงๆตั้งแต่
คุณยุคไหนครับเนี่ยคุณเกิดยุคไหนครับ
ปลายๆเนี่ยแหละฮะ
ไปไปนี่
ใช่ฮะ
ครับ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบโหยิ่งกับผมเองผมอยากพัฒนาการร้องเพลงมากเลยผมเลยแบบรู้สึกว่าต้องอยู่กับบรรยากาศที่ส่งเสริมเลยรู้สึกว่าพี่เจฟนี่แหละฮะคือผู้ที่ถูกเลือกผมตกเก้าอี้หันมาอย่างนี้ปึ๊บ
ครับ
I choose you อย่างนี้
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอครับ
ครับผม
เป็นเกียรติมากเลยครับผมก็จริงๆได้ได้มาร้องเพลงกับน้องๆนี่คือแบบรู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติเหมือนกันเพราะว่าติดติดตามน้องๆมาตั้งแต่เป็นเอ่อ werewolf นะฮะ
อ๋อโอเคครับใช่ เมื่อกี้ผมเป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นหมาป่าที่โตขึ้นแล้ว
อ๋อ
ใช่เป็นอ้าวขำอะไรวะยังไม่เล่นมุกอะไรเลย
ชอบไงพวกผมชอบพี่มาก
ไม่ ใช่เพราะว่าเราชอบมากจริงเพราะว่าเราชอบเพลงพี่เจฟมาก
ใช่
คือตอนอาบน้ำก็ฟังขับรถก็ฟังนั่งขี้อยู่ก็ฟังครับผม
อาจจะยังนะอาจจะยังไม่ต้องพูดนะ
โอเค โถส้วมยังมีตัวกรองแหมช่วงช่วงเกส
อ๋อ จริง Concert นี้เราพูดเรื่องขี้กันได้เลยใช่ไหม
อ่ะละไว้ก่อนดีกว่าครับพี่เจช่วงนี้น้องผมแพ้เสียงในหัวแบบหนักมาก
ครับผม อ๋อโอเคครับอะไรก็พูดเลย
เมื่อวานก็ เมื่อวานก็เรียบร้อยแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อเกิดอะไรขึ้นครับ
เล็กๆน้อยๆครับผมผมพูดจาตัวเงินตัวทองออกไป
อ๋อ อ๋อ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับผมคนกันเองทั้งนั้นนะฮะ
อ่า
ครับสวัสดี LYKYOU ด้วยนะครับผม
พี่ตุ้ยอย่ายอมผมนิดนึงครับผมไหนขอลองกับพี่ตุ้ยหน่อยได้ไหมครับขออนุญาตครับเชฟ
คือถ้าสมมติว่าคอน LYKN เนี่ยประกาศว่า เฮ้ย พี่เจฟมาเนี่ย อาจจะได้สักหกเจ็ดรอบเลยนะไอแพค
ใช่
ก็คือมาดูพี่เจฟไม่ดู LYKN แล้วทีนี้
ไม่ผมเชื่อว่าคนวันเสาร์ก็เยอะเหมือนกันนะขอเสียงคนเสาร์หน่อยครับ
โอ้โห
โอ้โห เพราะว่า
แหมวางบงกันแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวครับผม
เขาสวิชได้
โอเค
ครับผมหนีด้อมแบบเนียนๆตำรวจจับไม่ได้
ครับ ครับก็ไหนพี่เจฟมาให้พี่เจฟ แบบว่าฝากผลงานหน่อยดีกว่าว่าช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ครับผมก็ ช่วงปลายปีแล้วนะครับผมก็จะมี อี พี ใหม่มาครับผมก็ฝากเพลง ยังไม่ออกเกือบพูดแล้ว ฝากเพลง ที่จะปล่อยมาในช่วงปีใหม่ด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
เอ๊ะ
ผมฝากน้องๆ LYKN ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมถึงจะเป็น Concert เขาเองก็ตามนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ฝากพวกผมในพื้นที่ครับ
ฝากใน Concert ของตัวเองนะครับ
นี่ไง
อ่า
แต่เมื่อกี้ก็เราร้องเพลงของพี่เจไปแล้ว
ครับ
ไม่เรา
ไม่ใช่
เจฟร้อง
ร้องเพลง
ใช่ไม่ใช่
เพลงเรา
ไม่ไม่ร้องนี่เป็นมุกที่แบบ โห เป็นเกียรติมาก
มันอาจจะ เพราะว่าเราหันหลังให้จอสคริปต์เราอาจจะมองไม่ค่อยเห็น
ไม่เมื่อกี้เพชรมันแยงตา
ไม่ใช่ครับ
เพชรมันแยงตาพี่เจฟ น้องผมสับสนเล็กน้อย
เอาเลย พี่พูดเลย
ฮะ
ไม่จะบอกว่าเมื่อกี้พวกเราร้องเพลงของเออน้อง
เออ
William ไปแล้ว
ครับผม
แล้วทีเนี้ยพวกเราเลยแค่แบบอยากลองร้องเพลงพี่เจบ้าง
อ่า
ถูกต้อง
ครับ อยากฟังไหม
แต่ผมว่าตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะยังแบบไม่ได้เห็นความหล่อพี่เจฟชัด
อยากจะ ไปร้องตรง mini stage ด้วยกันไหมครับพี่เจฟ
ๆโอ้โห
หล่อจริงให้พี่เจฟนำเลยเหรอ ผมเดิน
เจฟเดินไปรู้สึกไม่อยากเดินตามยังไงไม่รู้
ครับผม
โอ้โหพี่เจฟครับ ผมไปดูเป็นลูกกระจอกพี่ยังไงไม่รู้ครับตอนนี้
ตามมาตามมา
โหยิ่งเป็นกระจอกกระเดิมอีกพี่ตอนนี้
อย่าถ่ายครับอย่าถ่ายครับ
เออบริการเหรอบริการ
อ่ะก็ ครับผมเหมือนที่บอกว่า พวกเราเนี่ยเป็น
เขาบอกว่าคนที่สวยที่สุดมักจะมาช้าเสมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะคือต้องบอกก่อนว่าเพลงต่อไปเนี่ยอันนี้เป็นการบอกใบ้นะฮะคือมันเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
ครับผม
ผมก็ต้องขออนุญาตแต่งตัวเป็นเอ่อนักแสดงนำร่วม
ก็คือ
เป็น
เป็นทุเรียน
ทุเรียนครับ
เฮ้ย เป็นโหมไหมล่ะโหมอ่ะ
ผมว่าเป็นขออนุญาตพี่อิงฟ้าวราหะ
โห อ่า
กรุงเทพมหานครแล้วก็หึงก็หึงเลยครับผม
อันนี้ปกติ Concert นี่เล่นสคริปต์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วร้องเพลง
พี่เห็นผมอ่านจอกันหรือเปล่า อ่ะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเพลงต่อไปเนี่ย
มา
คือเพลงอะไร
พร้อมกันยังครับ
งั้น ไปฟังกันเลยครับ